สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจ isuzu KingYont แล้วก็สุบรรณคิงยนต์โปรแรงแต่งครบคลิปนี้ก็มาแนะนำตัวรถบรรทุกน้องเล็กสุดของ Isuzu นะครับก็คือ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้เป็นสี่ล้อใหญ่เป็นสี่ล้อจัมโบ้เป็นตัวที่ถือว่า ตอนนี้ยอดขายคือคือกลุ่มลูกค้านะครับจากลูกค้าที่ที่ ใช้รถปิคอัพนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่วิ่งงานขนส่งก็หันมาใช้ตัวหนึ่งร้อยสามสิบตัวนี้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เป็นเครื่อง common rail ความยาวบรรทุกที่ สาม เมตร ตัวนี้สามารถที่จะต่อความยาวยื่นความยาวได้ประมาณสัก สาม เมตร สิบ สาม เมตร ยี่สิบ นะครับกำลังสวยสำหรับตัวถัง มาแนะนำตัวนี้นิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย สามพัน ซีซี แล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าลูกค้าหลายท่านก็หันมาใช้รุ่นนี้ เพราะเท่ากับถ้าใช้คันนี้คันเดียวก็เท่ากับเรามีรถปิคอัพอยู่ สอง คันนะครับ เพราะช่วงงานบรรทุก แล้วก็เซตสี่เพลาท้ายตัวนี้เป็นเพลาเขาเรียกว่าแบบเพลาลอย หน้าไม่ไม่ใช่ว่าเป็นปีกนกอิสระเหมือนปิคอัพนะครับ ตัวนี้คานหน้าก็จะเป็นคานแข็งผลิตมาเพื่องานบรรทุกโดยตรง ภายในก็จะ มีความมองแล้ว มีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีนะครับ มีกระจกมองข้าง ทั้งซ้ายขวาบานใหญ่นะครับ พร้อมกระจกมองมุม กันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ ยังเป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้คือหมดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ถ้าทางเรา สั่งทางเรามา เราก็จะตัดมาเป็นตัวใหม่ ไฟหน้าจะคล้ายๆ จะไปเป็นเหมือนตัว เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบนั้น พอดีตัวนี้หมดแล้วนะครับ ถ้าตัดมาใหม่ก็จะเป็นไฟหน้าตัวใหม่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์กระจังหน้าแบบใหม่ ไม่ใช่สีขาวแบบนี้ก็จะเป็นสี silver นะครับ สีบรอนซ์นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ มาทดแทนปิกอัพในการใช้งานให้ความประหยัดประหยัดน้ำมันมาก ตัวนี้บรรทุกสินค้าก็สบายๆนะครับ สามสี่ ตันได้สบาย ถ้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ แปด แปด เก้า ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากครับ